เอาเครื่องมาโมใหม่ครับ มันกดไม่ค่อยติดครับก็ต้องมาโมใหม่เผื่อจะได้เวอร์ชั่นดีๆ ตอนนี้ผมอยู่เสือป่าครับ ได้อยู่พี่ไม่วาร์ปมากนะ กดกันได้ ผมยืนพื้นสิบตัวครับตัวเข้าบ้าน ก็ไม่ครับผมเน้นงานบิน
อ๋อ
บินบ้างซอยบ้างแล้วแต่จังหวะ บิดไหม ไม่โดนบิดอะแต่มีแบบช้าอะไรเงี้ยไม่ลงมารับอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าจะเห็นงานเยอะๆตรงนั้นให้นั่งตรงข้ามกสิกรครับ ตรงข้ามกสิกรเสือป่า มันจะเห็นงานทั่วกว่านั่งฝั่งกสิกร
อ่า
เยอะพี่ห้าสิบหกสิบคน
อืม
ไม่รู้จะแนะนำอะไรพี่ก็แล้วแต่ step คนนะผมเชื่ออยู่แล้วว่ามันต้องมีคนมันต้องมี step ของตัวเองอะการมีงาน
อืมโอเคครับผมมากครับผม
ครับผมขอบคุณครับ